พันละวันนี่ผมคิดว่ามันเป็น 1,000 ถ้าใครได้กินสักอันหนึ่งทุกวันเนี้ยว่าขอจะกินสักอันหนึ่งวันนึงแค่นั้นแหละครับอยากได้ไอเนี้ย texture อย่างนี้แต่ให้เป็นไอนี้และไอนี่มาด้วยไม่ได้ใส่กัญชานะแล้วแต่คิดเลยดีกว่า <laughs> แล้วแต่คิดเลย แป้งก็ทำเองเชฟเขาช่วยกันคิดว่าโอเคทำยังไงเพราะผมอยากได้ texture เอามารวมได้เปล่าความเป็นจริงถ้าไม่ได้ก็จะคิดเป็นอะไรอย่างร้านนี่ผมบอกผมคุยนอกรอบเนี่ย2 ปีกว่าจะได้ขายนะช่วงโควิดตั้งแต่เริ่มโควิดเลยก่อนโควิดยันยาวมาเลยทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกไปเรื่อยๆ ทำไมถึงไปร้านกะบับเพราะผมชอบเลยอยากก็ขอให้คนไทยกินวันละสักหนึ่งม้วนมันจะได้ติดใจมันสมัยผมอยู่ในห้องอัดอย่างเงี้ยผมจะสั่งให้น้องมาซื้อที่อื่นแล้วก็ไปกินตอนอัดแล้วก็ติดใจกันทั้งวงทั้งกิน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 ก็เลยมาทำเองมาทำเองให้มันถูกปากกว่าเดิมอีก ไม่ชอบแกะล้วนของแท้ล้วนในคนไทยอาจจะไม่ get เท่าไหร่อาจจะแค่ฝรั่งกับอาหรับชอบแต่ว่าคนไทยถ้าผมทำเนื้อล้วนก็ไม่อร่อยพอก็เลยต้องผสมมันเป็นเมนูแกะอยู่แล้วอันนี้แกะล้วนแต่ทีนี้คนไทยยังไม่คุ้นถ้าผมกิน 100% แกะนะเพราะมันโดนแต่ทีนี้โอเคทำไงให้มันเนื้อด้วยให้มันพอดีพอดีอย่างเงี้ยมันไม่แรงมากคนไม่ชอบกินแกะแรงมันแรงมากแล้วแบบคนไม่ชินอ่ะไอตัวมันแกะมันจะหอมหอมกว่าเนื้อเครื่องเทศถ้ามันใส่เนื้ออย่างเดียวมันกลบเนื้อหมดต่อให้เนื้อออสเนื้ออะไรมันก็ไม่ได้หรอกมันมี layer ของมันอยู่ แป้งก็ทำเองเพราะว่าผมคิดว่าอย่างนี้เหมาะก็จะเป็นแป้งเขาเรียกว่า pita bread แบบอาหรับนะใช่ผมใช้แป้งพิซซ่าทำเพราะผมคิดว่ามันเข้ากันมากกว่ามันเด้งมันยืดดีมันได้เคี้ยวแต่ของผมนั่นหนักนะกินแล้วจะจุกแท่งเหล็กแล้วก็ stack เนื้อเป็นชั้นผมใส่เนื้อ2ชั้นมันแกะเนื้อ2ชั้น3ชั้นมัน stack ไปเรื่อยๆจนแน่นต้องกดให้แน่น ต้องแน่นมากถ้าแน่นมันจะเป็นแผ่นเขาจะเริ่มเป็นแผ่นออกมาคือไอ้เมนูนี้จะทำให้ฝั่งที่เกรียมเนี่ยมาให้คนกินแล้วก็หมุนอีกด้านหนึ่งให้มันเกรียมไปเรื่อยก็แค่นั้นแหละนะครับอยู่ที่เครื่องที่ใส่แล้วก็ตัววัสดุมากกว่าแป้งซอสพวกซอสที่ทำเองหมดวันต่อวัน ข้าวก็คือผมเอาข้าวที่คนชอบก็คือมันดี้ของเนื้อแท้มันข้าวลมควันบัสมาตีนะครับแล้วก็มาให้กินกับเนื้อย่างหรือไก่โปะข้างบนสำหรับคนที่เป็นคนออฟฟิศอยากกินข้าวอยากกินหนักกว่าแป้งเนี่ยก็กินข้าวได้จะมีอีกเมนูหนึ่งชื่อมัคลีเนี่ยผมยังไม่ได้ขายนะตอนนี้ experiment อยู่แล้วก็เอามาราดข้าวน่าจะอร่อยอีกอันหนึ่ง
ไม่ได้ขาย
ยังไม่ขายกินเปล่าๆเขาไม่ใส่ข้าวอันนี้ผมคิดของผมเอง ใครที่ดูแล้วก็เกิด น้ำลายไหลเหมือนผมเนี่ยนะนี่ผมมากินที่นี่เนี่ยตั้งแต่เปิดร้านมาแบบอาทิตย์ละ3ครั้งคนที่สายเนื้อย่างนะเนื้อย่างไก่ย่างเนี่ยอันนี้มันย่างแล้วมันกินง่ายใครอยากมากินมาได้ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับชั้น B1 ร้านเนื้อแท้ดั้งเดิมนะครับเปลี่ยนเป็นพันละวันนะครับเชิญได้เลยครับแนะนำให้มาวันธรรมดาถ้ามีเวลาเพราะเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะแล้วก็เวลาเขาย่างเนี่ยที่บอกมันต้องรอแต่ว่าอาหารนี้ต้องรอนิดนึงใจเย็นนะครับเพราะว่ามันต้องย่างจริงๆมันไม่ได้ pre-cook นะครับลองมาชิมได้ครับ
แช่